ไป ข้างหน้ากระจกรถ เห็นไหมกระจกรถ หน้า อันนั้นระวังมันจะบาดมือกระจกรถแตก หน้าปัดรถน่ะเห็นไหมรู้จักหน้าปัดรถไหม อ่าเช็ดด้วยหน้าปัดรถอ่ะ เห็นไหมหน้าปัดรถตรงไหน ไหนหน้าปัดรถ ตรงนั้นเลยหน้าปัดรถ อย่างนี้เหี้ย ที่มีเข็มไม้เห็นไหมเข็มไม้อยู่ไหน เข็มไม้อยู่ไหน นั่นน่ะหน้ารถเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ทางนี้ ที่มีเข็มไหนเห็นไหมเนี่ยมีตัวเลขเนี่ยทางนี้มีไหมเห็นไหม นั่นแหละเขาเรียกหน้าปัดรถเช็ดตรงนั้นด้วย เช็ดเลยไปแกะขี้มูกแล้ว เดี๋ยวก็ติดรถเอ๊ แกะขี้มูกดีดใส่รถอีก แน่แน่แน่รีบทำฟ้าร้องแล้วเดี๋ยวรถมา จะไปไหมรถมาทำไง เช็ดดากด้วยนี่ทั้งดากนี่ ดากรถนี่ตรงทะเบียนรถเห็นไหมทะเบียนรถน่ะเห็นไหมทะเบียนรถ ข้างเออตรงนั้นแหละ มุดเข้าไปเช็ดข้างในน่ะดากรถน่ะเห็นไหม ไม่ต้องเช็ดหรอกตรงนั้นน่ะนั้นล้อข้างๆเห็นไหมข้างๆ เออเห็นไหมมีน้ำอยู่นั่นน่ะ มองดีๆหน่อยสิ เห็นไหม เป็นน้ำเลยเห็นไหมน้ำน่ะ เออนั่นแหละข้างนู้นเหมือนกันข้างนู้นก็เช็ดเหมือนกัน ข้ามไปฝั่งนู้น เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถจะล้มแหละ จะล้มทับตัวเองน่ะ เอามีไหมนั่นเช็ดอย่าเล่นเดี๋ยวไม่ให้เช็ดน่าจะบอกให้ อยากเช็ดต้องเช็ดให้มันแห้ง เข้าใจไหม ทำไมอยากเช็ดดีนัก เร็วๆ ตรงดากมันเห็นไหมดากเนี่ยน้ำยังหยดเลยนั่นน่ะเออเห็นไหมเป็นน้ำน้ำเป็นหยดน้ำน่ะทางดากนั่นน่ะไม่ต้องข้างในหรอกไม่ข้างในไม่ต้อง เช็ดเร็วๆนั่นน่ะขาเป็นขาดำๆไปพาดอีกแล้ว เสร็จหรือยัง เสร็จยัง อย่าไปกัดผ้าเอ๊ะอีหยังนี่ อย่าพาไปใส่หน้า พามันเช็ดรถสกปรก เข้าใจไหมเวลาเช็ดรถคราวหน้าคราวหลังอย่าพาไปใส่เช็ดหน้า มันไม่ดี มันจะทำให้เป็นตุ่ม ขึ้นตุ่ม เอามือเช็ดเอาไปล้างมือไปพอแล้วไปไปล้างมือเร็วๆเอาไว้ผ้าไว้นี่ผ้าวางไว้รถไปเช็ดล้างมือให้สะอาดเลยไปเอาเกิบไปด้วย เห็นไหมเกิบเนี่ย เอาผ้าวางไว้เบาะรถน่ะ ล้างขาด้วย ล้างมือ เห็นไหมขาดำๆมือก็ดำนั่นน่ะถูออกเลย ถูออก ล้างหน้าด้วย ดูมือสิล้างมือดีๆดูเล็บดูอะไรน่ะ ดูเล็บดูอะไรให้ดีสิ ขาดำไหม ข้างหลังอ่ะ ล้างขาดีๆ ข้างนั้นขาข้างนั้น อีกข้างนึงฝั่งนู้นอ่ะอันรู้จักไหม เห็นไหมดำๆนั่นน่ะ ถูด้วยถูด้วย อย่ามัวแต่สาดน้ำใส่ๆไม่ออกเออ เดี๋ยวโตขึ้นไม่มีใครบอกนะจะบอกให้ดำขึ้นลือนะ รู้จักไหมดำขึ้นลือ อ่ะ ล้างเสร็จก็มานั่งพักได้ อย่าเล่นน้ำ แน่ เดี๋ยวมันจะเปียก ยังไม่อาบน้ำตอนนี้เข้าใจไหม เดี๋ยวอาบตอนประมาณห้าโมง สี่โมงครึ่งอาบเลย แต่งตัวคอยรถโอเค